สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในคอนคอม Channel วันนี้แม่ของเราอ่ะซื้อ ซื้อแบบดินสอใหม่นะคะ
เทออกมาเลย
อันนี้คือชีรามอน แล้วก็มันจะเป็นแบบหลายสี
แล้วมีน้องตุ๊กตุ่นตัวนี้ด้วย มาถ่ายรีวิวด้วย
แล้วก็อันนี้ก็คือชื่อหัวหอมนะ แล้วก็
นี่ไงมีสี
เราต้องมาถอดตรงนี้
เหลือ ง
ถอดฝาก่อนเคไหมวัด
สีม่วง สีส
อันนี้มันก็ดูยากไปหน่อยกันนะ
้ม
ถอดแล้วก็ตั้งบนกระดาษได้จ้ะ
ถอดแล้วก็ตั้ง
ตั้งอย่างนี้ดิ ตั้งขึ้นอย่างนี้ ตั้งได้ ถอดทีละอันสิ
สีส้ม
สีม่วงออกด้วย สีม่วงออกด้วย อ่า ตั้งได้ เห็นไหม เห็นไหม
สีแดง สีเหลือง
มันมีหลายสีนะ เดี๋ยวเรามา
มันมีหน้าอมยิ้มด้วยนะ
ใช
เหมื่อนโรงแรมที่พักนะอมยิ้มเราเคยไปกันแล้วนะ
ที่ไหนที่พัทยาเหรอ
ใช
ใช่
่
ที่เป็นทะเลอะเหรอ
ใคร ใครเคยดูคลิปของเราบ้าง
<laughs>
นี่ไงเสร็จแล้ว
มีกี่อันน่ะ
นี่ไงหนึ่งสองสามสี่ห้า
นับ
ตัง
หกเจ็ด
เยียบเลย มีเจ็ดอันนะ
และคอนเทนต์ก็จะมา วาดรูปกันนะ
ยังสีเดี๋ยวคอนเทนต์ก็ต้องบอกสีเป็นภาษาอังกฤษให้เพื่อนๆฟังก่อน
คอมิกเล่าภาษาอังกฤษไม่เป็น
โอเคอ่ะ
อ่ะงั้นคอนเทนต์เลยคอนเทนต์เลยอ่ะ
ประกอบเหมือนเดิมซะ
โอเคแป๊บนึง
ประกอบเหมือนเดิมไปเลย
อันนี้คือสีม่วงเขาเรียกว่า purple สี
Purple
เหลืองก็เรียกว่า yellow
Yellow <laughs> แกไปเอาผวนมาจากไหน
yellow
โยเลน
อันนี้ก็คือสีเขียวก็เรียกว่า green
อ่ะฮะ
อันนี้สีชมพูก็เรียกว่า pink
อ่ะฮะ
อันนี้สีส้มก็เรียกว่า orange
อ่ะฮะ
แล้วก็สีแดงก็เรียกว่า red อันนี้สีน้ำเงินก็เรียกว่า blue
Blue โอเค
เดี๋ยวคอนเทนต์จะมาระบายวาดรูปอะไรกันนะคะ
วาดรูปเป็นชิโนมอนกับไมเมไหมล่ะ
วิเอา
คอมิกวาดไม่เป็นนะครับ
วาดรูป
วาดตามแบบไงคะ
อ้าว
มีแบบอยู่อ่ะ
อือฮึ
เปลี่ยนสีก่อน
อย่างนี
แม่ก็วางแบบไว้ข้างหน้า
้
แล้วก็วาดตามได้ใช่ไหม
ปิดฝาตรงนี้แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้องคนนี้มาตั้งก่อน
ไม่ต้องตั้งหรอกลูก วางแบนๆนั่นแหละ
เอ๊ะ
น้องรับน้ำหนักไม่ไหว
และคอนเทนต์สีขาวมีปะเนี่ย
หืม
หนูอยากเอาแบบมีสีขาวด้วยแต่เขาไม่มีชื่อ
สีขาวก็กระดาษสีขาวก็ระบายกันไม่ได้สิลูก
หาว่า
ให้น้องหัวหอมนั่งดูคอนเทนต์เหรอ
ใช่
อืม
เพื่อว่าให้น้องคนนี้เชียร์หนู สีเหมือนกันแต่ว่าห้ามเอาไปใกล้กันเดี๋ยวจะ
ปนกัน
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะปนกัน
มาเมนูนี้ต้องเป็นสีชมพู
โอ้ย
อือหือ
ใช่
พิงค์
อือหือ
ของเทนต้องเป็นตัวสีขาว
วาดที่หน่อยแม่จับมือหน่อย
วาดเองเลยวาดเองเลยระวังหลุดหายนะลูก
เมื่อกี้ทำหนูตกแต่ไม่ดูดหาย
อือหือ วาดรูปอื่นก็ได้คอมิกวาดรูปอะไรเป็นบ้าง ต้นไม้
อื
หรือผีเสื้อ
ม
วาดอะไรเป็นบ้างแบบไม่
หนูวาดคิส
แบบ
ขวด
แบบไม่ต้องให้แม่จับมืออะวาดอะไรเป็นบ้างลูก
หัวใจสีใสลุง
เหรอ
จริง
เหรอ อ่ะวาดเลย
แต่แต่หนูวาดเก่งนะ
วาดอันใหญ่ไปเลย
อ่ะฮะสวยๆนะ
โอ้ยใส่ใส่ไม่ได้เอาชื่อ
อะไรอ่ะ
หัวใจ
หัวใจยักษ์โอ
ทำไมสีมันไม่ชัดล่ะ
้ มันใหญ่หรือเปล่าต้องระบายเล็กๆหรือเปล่า
มันไม่เห็นจะได้เลย
ได้แล้ว
อ่ะฮะ
ทำไมได้แค่เนี้ย
<laughs>
สีมันดูอ่อนต้องขยับด้วยหรือเปล่า ต้นคิดแม่ต้องเป็นสีเขียว
อ่ะฮะ
วัดทิเล
ว้ายวาดสวยๆสิลูก
ด้านนี้ก็ได้
เอาหัวใจเล็กๆให้แม่สักสองอัน
หนูวาด
แล้วก็ระบายสีข้างในหัวใจด้วย
นี่ไง
ระบายสี
หัวใจเล็กแล้ว
ระบายสีด้วย
เดี๋ยวอีกอัน
อู้สีสวยมองในนี้สิ
อือฮึ ระวังฝาปิดหายนะลูกฝาปิดใสอ่ะ
หนูหาไม่เจออ่ะ
ตรงนี้เหรอ
ของคอนเทนต์อยู่ตรงนั้นของคอมิกล่ะ
อยู่นี่
ฝาปิดใสโอเคระวังหายเราเอาไว้ปิดสี
และหนูก็จะมา
ใส่ไว้ในกระเป๋าชินโนมอนกับกระเป๋าไมเมก่อนก็ได้นะเดี๋ยวหาย
ไม่เอา
ไม่ใช่ใส่แค่ฝามัน เอาไว้ปิดสีเวลาเราเลิกระบายแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร สีส้มยังซับแต่สีชมพูไม่ใช่
อย่างแรกคอนเทนต์จะระบายอันนี้ก่อน
เกือบเสร็จแล้ว
อุ้ยก็สีเข้มอยู่นะคอนเทนต์ดูสี
แล้วก็
ไอ ไม่สบาย เฮ้
เฮ้ ใส่เข้าไปสิลูก
ใช้ได้
อ่ามันก็เหมือน ดินสอสีที่เราเคยใช้แบบเปลี่ยนแกนนั่นแหละ
พอวาดกระตุยอันนี้เสร็จก็มาวาดดอกไม้หัวใจ แล้วก็
อ๋อ อากาศหนาวนะไม่สบายกันเลยอ่ะ
อันนี้ของใครร่วงเนี่ย
ของคอนเทนต์ไง
ช่างมันเถอะ
อือหือ
แล้วก็คืออันนี้
เชอรี่
เชอรี่เสกก็มาหัวใจหน่อย
อือหือโอ้เขามีหัวใจสีใสลุงกำลังมา
อันนี้คือโบกระตุยนะแบบไม่เหมือนกับอันนี้หรอกอันนี้เหมือนน่ารัก
อันนี้สีฟ้าอ่อน สีฟ้าเข้ม อันนี้สีฟ้าเข้ม
แล้วก็ดอกไม้อีก
อีค่ะ ดุด
แล้วก็วาดหัวใจหน่อย
แม่สวย แอะเอื้อ
แม่ของเราชื่อว่าแม่ส้มนะเพื่อนเพื่อน แล้วก็ขนมคุกกี้
โอเค งั้นเดี๋ยวเราให้คอมเทนต์กับคอมิกระบายสีให้เสร็จกันแล้วเรามาดูกันนะว่า จะออกมาสวยกันแค่ไหน
ไม่เอาไม่อยากปิดเครื่อง
พอสนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวกลับมาใหม่
ไม่เอา
อี
อ๋อเดี๋ยว ถ้าวาดรูปอยู่
อ้าว ตอนนี้คอนเทนต์กับคอมิกก็ระบายสีใกล้จะเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกัน
มองก่อนนะเพื่อนเพื่อน
คอมิก วาดรูปสล็อตเป็นด้วย
ไม่ใช่มิกกี้เมาส์
หัวใจ กับ ไมเมนูนี่กับมิกกี้เมาส์
แม่บอกเป็นสล็อตในซูโทเปีย ขอมาดูใกล้ๆหน่อยให้เพื่อนดู ให้เพื่อนตัดสินใจว่าตัวนี้คือสล็อตในซูโทเปียหรือว่าเป็น My Melody กันนะทุกคน <laughs> นี่หัวใจเล็กๆของคอมิกมีสองดวงนะ เป็นหัวใจสายรุ้งด้วยใช่ไหม และอันสุดท้ายนี่คือตัวอะไรคะ เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยคือตัวอะไรคะ
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์ทำไมหูเล็กจัง
ก็หนูชอบฝุ่นเล็กสุด
อ๋อ มิกกี้เมาส์หูเล็ก โอเค นั่งเรียบร้อยค่ะ รอพี่เทน
แล้วอันนี้ก็มี แล้วอันนี้ก็เมนี่
My Melody โอเค โอเค
เดี๋ยวเพิ่มสีตรงนี้แป๊บมันไม่มีสี
โอเคโอเค อ่ะ คอนเทนต์บ้าง คอนเทนต์บ้าง present หน่อย มีตัวอะไรอยู่เนี่ย โอ้โห เยอะไปหมดเลย
อันนี้ก็คือ
เพิ่มลายเซ็นของมิกกี้เมาส์
คนแล้วก็เยอะๆนะแล้วก็มาเมโลนี่เตรียมตัวเข้านอนอันนี้ที่นอน
<laughs> นี่ อ๋อ แล้วมีตัวอะไรอยู่ในบ้านอ่ะ
ก็คือตัวนี้แล้วก็เพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆของเขา
อ๋อมีชิโนมอนด้วย
เด็กๆ
ชิโนมอนหน้าเหลี่ยมเชียว
อันนี้คือเพื่อนของเขาและอันนี้แล้วก็อันนี้
เขาเป็นคนมีเพื่อนเยอะเหรอ
แล้วก็ และอันนี้สัตว์เลี้ยงแล้วก็อันนี้
สัตว์เลี้ยงเป็นตัวอะไรอ่ะ
ผีเสื้อ
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อย ขอดูใกล้ๆหน่อย
ผีเสื้อ
อ๋อ ให้เพื่อนดูนี่ สัตว์เลี้ยงของคอนเทนต์คือตัวผีเสื้อนะ แล้วก็มีหมี
หนูเย็บปากมิกกี้เมาส์
มีแมว มีหนู มีหมีอีกแล้ว แล้วก็มีหัวใจ แล้วก็มีชินโนมอน แล้วก็เด็กผู้หญิงกับอะไรอ่ะ สีเหลืองเนี่ย
อืมไหน
นี่ไง เนี่ย ฝั่งนู้นอะ
ต้นไม้
อ๋อ แล้วต้นไม้ทำไมมีหน้าคนด้วยอ่ะ
หาว่ามันคือต้นไม้ประดิษฐ์
ฮะ
ต้นไม้ต้นไม้
ประหลาด
ต้นไม้ประดิษฐ์
ต้นไม้ประดิษฐ์ อ๋อ โอเค โอเค
และอันนี้คือเพื่อนๆของเขา อันนี้คือมิกกี้เมาส์แล้วก็แมวของเขา
อ่าฮะ
แล้วก็เพื่อน อันนี้คือ อ้าวลืมเติม
ฮะ
ลืมเพิ่มเติม
เพิ่มเติมอะไรคะ
นี่ไง
อันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้คือได้เอง
โอ้โหตั้งใจอย่างขมักเขม้นเลยเจ้าคอมิก ระบายสีอะไรอยู่คะ
เขียนเงิน
ไม่ใช่ ระบายสีตัวอะไรอยู่คะ
มาเมนูนี่กับมิกกี้
มั่นใจด้วยนะ
นี่ไง
ถามว่าระบายอะไรอยู่คะสีน้ำเงิน
นี่ไง
โอเค สวยงามมากอ๋อเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
และก็อันนี้คือแครอทที่กำลังหลับอยู่
แครอทคือแครอทจริงๆ หรือแครอทที่เป็นเพื่อนคอนเทนต์
แครอท
ตลอดเพื่อนเห็นไง
แต่ว่ามัน
อ๋อ
ที่โรงเรียน
เหมือน มันคืออาหารแครอทแบบ
อ๋อ เมื่อเช้าคอนเทนต์ไปถึงโรงเรียนก่อนแครอทละแม่เห็นพ่อแครอทขับรถหน้าตั้งมาเลย
ที่มันคือ
<laughs> บินมอเตอร์ไซค์มาแครอทนั่งมาข้างหลัง <laughs> นะคะแล้วส่งยิ้มมาอย่างนี้ ถึงก่อนถึงก่อน <laughs> เวลาเขาไปส่งแครอทกันเขาเดินออกมาจะซุ้มต้นไม้ใช่ไหมต้นเดินเข้าเขาก็จะแบบถึงก่อนถึงก่อน เขา
ไม่เสร็จแล้วอันนี้ลายเซ็นหยุด
โอ้โห มีลายเซ็นด้วยนะทุกคนนี่เป็นงานศิลปะของน้องคอมิกที่อยู่อนุบาล
หนึ่ง
หนึ่งทับหนึ่งพี่เทนล่ะพี่เทนล่ะ
เอ่ม
พี่เทนอยู่อนุบาล
สา
สามทับสามโอเค
มสา ม
เดี๋ยวคอนเทนต์คอมิกต้องลากันไปก่อนนะเพื่อนเพื่อนไอเดี๋ยวก่อนอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
หาว่าคอนเทนต์น่าจะมี
สามารถมันไม่ติดมือได้ด้วย
ไม่ติดหรอกหนูหนูยืนนะมองไม่เห็นเลยเนี่ยกล้องอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยววาดมือให้ดูไม่ติดเลย
<laughs> ใช่สิคะมันเป็นดินสอสีน่ารัก
น้องอยากระบาย
นี่ ไหนขอดูหน่อยยาวๆ เนี่ยมีหน้าด้วยนะ มีหน้าด้วย นี่หน้ายิ้มสีแดง
นี่ไง
หน้าบู
อนุบาลสามทับสาม
อ๋ออนุบาลสามทับสามนี่ไหนดูเลขสามทับสามสิเขียนถูกหรือเปล่า นี่คือเลขสามทับสามของคอนเทนต์นะ
อยู่ไหนอ่ะอีกอันน่ะ
เยี่ยมไปเลย แล้วก็มีหน้าอะไรบ้าง
หาอยู่หาอะไรอยู่
ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าเด็กๆหน่อย เด็กๆน้องฝีเนี่ย
แม่หนูหาไม่เจออีกอัน
แม่เห็นหนูดึงอยู่นะเมื่อกี้
ลำ
อันนี้
ลำลำ
น้องหน้ายิ้ม
สีอะไรหรอ
หน้า ยิ้ม ยิ้ม หน้าบู
อันนี้ใช่ไหมฝา
หน้าบูสีน้ำเงิน
ไม่ใช่
อันนี้หน้าง่วงแน่นอนหลับ นอนหลับ
เอาขอยิ้มฝาก่อน
แล้วก็หน้ายิ้ม น่ารักมาก
ก็หมายถึงว่า
เจอไหมเจอไหม
ไม่เจอ
นู่นไง
หนูเจอมาเลยฝา
ไม่ใช่ อันนั้นคือ
ขี้นก
ขี้ยางลบ เสร็จยังลบ
ฉันจะ
เสร็จยังลบ โอเคอะบ๊ายบายเพื่อนๆกัน
บายบา
โอเคบ๊ายบายค่ะ
ย แล้วก็
นั่งเรียบร้อยค่ะล
เดี๋ยวขอู
ก
ตัวไประบายสีก่อนนะ
ให้เพื่อนๆกด
ไล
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 ค์
ค์กดแชร์อันนี้คือผ้าห่มเอเรียลนะ
ค์ อ่าฮะ และก็กด subscribe ให้ Content และ Comic ด้วยนะคะ
โชว์ใกล้ๆไปเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
บายบา ย ข้างล่างลูกมองไม่เห็นข้างล่างต้องลงล่างอ่าฮะ ลงอีกลงอีก
อันนี้คือเขาสามารถบายบายขยับมือได้นะบายบาย
เออโอเค โอเค
บายบาย